S <S เอ้ยเรื่องหับมันม่ไ้หับแ,แบบว่าเป็นแบบเอาไปแบบธรรมดาธรรมดาแบบว่าไอ้น้องน่ะได้ยุ่งเนอะต่างหน้าแบบธรรมดาเนี่ยเป็นถอยเป็นความมันกตรริ้ยยงยุ่งยากข้ามเนเป็นมอชายมอชื่อหมจะเป็นละเท่าแก่และให้คนอื่นเป็นอล้วคนปกติขับมาขอมันต้องมีผู้หักขันขอ แบบไอ้พี้น้องญาติผู้ใ้องต้องฮับกันเปิดภาพกันมามเนี่อยู่เพื่อนน้องไอเดียพี่น้องเนาะในรอบลายปีก่ว่าได,ด้พี่น้องอ๋อบ่าหน่อยพัเท่าสบายดีเด้อพี่น้องบัดสุนพี่น้องมือนีหยุดว่าโอลิมือนีมาจอบน้องไอเดียก็พอเท่าพี่น้องเนาะ phần hồ uh, phân du chẳng đây Đó. gần phần thì nó đi mát nó à nhảy thế xong bài đi lại xong bài đi kín khó sao hả mẹ phải trái này mẹ phải cũng ờ. xin đấy đây phải nát lập trang bò tập bên là bỏ chắc quý là cho đi nè ตอนไอามาแรกๆนะจากปีตอนมาแรกๆนะแปดปีชามปีแล้วเนาะนี่แต่ค่า,อา,าไมาอมาเนาะมันบอกเออชามปีไอมาแรกๆนะแปดปีแล้วก็เข้าสิบสิบเอ็ดนะชามปีพอดีอื <c oughs> จากน้องไอเดียพี่น,น้องเนาะหลายคนก็ชื่อได้พี่น้องหลายคนก็บรรจึกจะนอนนี่ก็ไพเรียดเลยนอนคนเดียวเออนอนคนคเดียวบ่ยญ<อ>านนะ Daniyang Daniyang dang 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 là dang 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 pha dang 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 Đi dang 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 เจ้าบ่เป็นผู้ใหญ่อันน้องแต่ได้ยินข่าวเขาปะญาติบ่เป็นญาติบ่เขาหาไปเบานีเท่าแกเนาะหาเป็นเท่าแกหาไปแบบว่าไปเท่าถึงพ่อแม่เขาเจ้าไปน้ำบ่มือนน่ะแหลวก็ไปน้ำเจ้าไปน้ำไปน้ำมันไปเมื่อนไปห้องให้เขาห้องขอไปไข่เนาะบ่ไปไข่ไปเท่าไปเท่าถึงพ่อถึงแม่เขา แล้วก็นัดมือนัดวันให้เขาแล้วก็มาขอเนาะมาขอมันก็มาเท่านั้นแหละไปเฉลว่าเจ้าแล้วเป็นผู้ใหญ่จเจ้าอย่างไปเญาติพี่น้องกันบ่เคยทำเลบ่กเป็นญาตินะบอกมันเป็นญาติเลยแล้วบาค้นหากันนี่แหละเอาเกินคือบ่าหาญาติพี่น้องคนไปไงไม่ใช่บริมีญาติแล้วบ่มีญาติบ่บุมีญาตินะญาติมี่มีแจะน้องชายแหระ อันนี้พ่อตู้นี่บ่ได้เป็นญาติพี่น้องคนละเช็ดไรลูงก็คนละเช็ดละชายเทาได้ว่าเพิ่นเพ็นเป็นเท่าแก่แล้วเพิ่นหาไปน้ำซื้อหาหาไปบ่มีไปไปน้ำเลยก็ตังหาไปน้ำซื้อบริเกี่ยวกันน้องไอเดียก็ใหญ่เลยเนีน้องไอเดียกัาไปวอลเล็คหงองเรื่องขอ ไปเถ่าไปถึงพ่อแม่แแมเขาเลยก็พ่อแม่เขาห้ามโอ้หรืก็ะยะเลยห่อนมือคอมือ,อยังกะเขาเชี่อาผู้ใดเป็นลามเป็นมอไซค์มอ,มอชื่อก็แล้วแต่เขาแล้วบริเกียว์ได้ป่ะเนีน่ยนะอ๋อบริเกียว์ได้ไปท้องเขาชื่อเป็นหม่เพื่อนชื่อไปพอมีหิตมีคลองไปจำเกียร์กับผเป็นจะมีแพ้ไปนำ้ำการเชี่วน้องชายไปกั มีแต่คนรด้กับคุกุโมเป็นหันวาบมเป็นฮันว่ามันก็บมเป็นแล้วเป็นเป็นได้จะว่าบมเป็นฮันวาน้องชายน้องชายเราบอกน้องชายคนใดนล่ะน้องชายเนาะมอสส์โอ้เดี๋ยวนี้แสดงว่าทางด้านพ่อน้องแต่ในชั้มคนมันมีพี่น้องเออมันบบมีพี่น้องอือมีแล้วนะมาอยู่เนาะป้ายใหมาอยู่ใหญ่มาอยู่บ้านของแง่ กับแบบแบบพอตู้เลยพอตู้กับบุมีพี่น้องค่อยหรือว่าเจ้าเป็นญาติพี่นเน้องป็นคนใหญ่ทางนั้นคนจะ<อ>จาหาเจ้าไปเจ้าเนาะไปเมื่อนั้นนะเออพอตูนี่เลยไปว่งาง่ายอยู่ว่าไปเมื่อนั้นก็ง่ายอยู่นะเข้ากับเรื่อ,องยากนะง่ายอยู่นะเพื่อนหาเจ้าไปแล้วเพื่อนชอดรถจะไปเหักง่ายแต่ว่าก็คือ,อว่าเขาหมักเขาหักกันฮะก็บะกี้เปนเมื่อได้ ไปหาพ่อหาแม่เขาเขาเงยนะแต่ว่าคันว่าเรื่องนึงก็ยักขลัาล้ขลัไม่ได้หรอขลัาบนว่าเอ้จะเอาหนันนอกเอาหนันเอ้เธอเลิกเขาที่บ,บุคคลบนหันเลยเพราเขาเลิกกันแล้วเด็ดเออเขาใจเลิกกันหันเพราะเอาแต่ก่อนยังเลิกไกนะม่เลิกเนะอืมเอาแต่ก่อนพูนแล้วในนอกมาเอาต่ออีกาเนี้แเนี่เป็นความบุคคลนะบอก ความขลังขลังบุแม่ยังบูร้านพันถือเนาะบุแม่ว่ามีหิตมีคองมันขลังแบบว่ามันบังามบัวมันบัคงเออในนั้นล่ะบัวช้างเหยียนบัมันบัคงบัมันเหมืนบัเป็นเืินบัเป็นชานก็ลายยางเลยเนาะบัวเผาชาครอบครัวบัแม่ธรรมดาเนาะ เมื่อกี้เห็ดไปทัวร์ที่บได้เน,ะเน,น,นา,เเา,เาเะบ่ดเลยมีที่ในจบในงามลอะไรทะเลาะก็นเนี่ยบ่งามนะครับมันก็ชั่วมันหัวหัวแต่ลบไดม่นบ่แม่ทำละไรมนทำนหัวจะลบนะล,ลบดูเดี๋ยวมันก็บ่หัวเราสมมติว่าเพิ่นมาห้องมาขอนี่ยชื่ห้องขอ,อน้ำไผ่กันบอกมีงานผู้ใหญ่ ก็น้ำพอน้ำแมเขาแล้วเขาคนน้ำมันหันแล้วเขาลุงมือลุงมิดเหรแล้วี่น้องข้าเจ้าบ่ะลุงมือเนาถามเลยลุงมือบอกก่อนมาได้พี่น้องแลเดี๋ยวคนนับถือกันนี่แหล้วแบบว่ามันแบบว่าอยู่ห่วบ้านเนี่ยแบบว่ามันนับถืออลไรกับคือว่าเอ้ยคือว่าน้องเขาหักแพงเงี้ยเลยเออแบบว่าไล่เชื่อไล่แสงนี่งบอกห่ แสดงว่ารับนคนมุม้ยพี่น้องเนาะบ,บ่บที่และแลพี่น้องเลยเนาะมุม้ยพี่น้องจ้ากระบะแล้วไดอ่าก็เอาไทยบ้านนี่แหละเป็นพี่เป็นน้องแต่ว,ว่าเป็นเหนียบเป็นการมากเลยเป็นงานมากก็ได้ไทยบ้านนั่นไล้ไทยบ้านกะที่ให้มีพี่มีมน้องมันบ่มีคนมาอยู่นี่มันลอยคนมหมือนลอยบ้านเนาะลอยคนกลอยบ้านออื จพี่้องมาพตูพตูก็บม่เลยพี่้องมาอยู่บ้านี้พตูก็บม่คือกันเนาะบ่พอตูก็บเป็นยังได้มาดนามียมาหําม่เถ่าพตูก็ไดเป็นปอบเลยมาตะกี้ม่มาตะกี้มาหนลูกนามี่ะล่ะมาอละีมีลูกลายด้วพอตเนาะมีลูกลายเจ็ดคนเออคนคือเก่านลูกแต่ว่าเขาไปแล้ว แบบนกอาเลปิกมันแข่งระเบาลี่เอ้ยมันก็บินออกจากหังเลยฮากินไปบ้านเราเนาะเรือจะบุญน้อยนาะน้องไอเดียเนาะเรือเดิน้างไอเดียนี่แหละคิไปใช่ดิไม่ใช่เพราะไรแม่แล้ไปกรุงเทพหรอไปกรุงเทพแล้วไปโดนแล้วยังไม่มีเงินให้ยั่วันฝากกันบ้างเถอะเอาวยังฝากผมมีเงินจะกีบส่วนทุกมาอยู่บ่รมาอยู่บ่อมาผมาบ่มีเงินโทรมาปัตได้ว่านเมีเงินเต้มีเงินผมจะไม่โทว่าแล้ว ก็น้อยดีอะท่นผมมีข้าวกินหัอให้ก็เท็จแล้วให้หิวแล้วผู้พ่อเด้ผู้พ่อเพิ่นบ่ได้ต้าวคืนเลยวะยังไม่ทันหูเลยท่านบ่าวเลยฮะยังไม่หูเลยท่ายังไม่เห็นเลยบ่กะเห็นบางเทืีเขากะจะคิดว่ากันยังไงจะคืนจะบวกระคืนจะข้าปะจะข้าบ๊ปะจะแต่พุนเลยกะว่าเข้าปะแต่พุนอือดูเขาจะคืนไหยังไม่ทันหู ออไปอยู่คนไปอยู่ใครอยู่มันคุริทิดคนทางแสดงว่าป๊าป๊าโอ้ลูกเคยลูกเคยเจ้าคุณหนึ่งเด้ยว้ะผู้นี้เด้อผ้อยู่น้ำกันแล้วเปล่ายู่น้ำกันแไหมให้กันชื่อตอนนั้นเนาะเออกับคุณยูน้ำกันโดยอย่างนั้นเนคนให้กัน เคยไปได้มาแต่โดนแล้วทางเช่นก็ไปเห็นเมาลี่เออเมาลี่ไปไหนเด้อเห็นมาเศ้าเนี่ยว่ะเห็นมาเศร้าในเคยกายเห็นเคยเห็นแล้วเคยกายมาเนี่ยถ่ายมาหาเจ้าหน่อยเดียวนจับคนจนมาแย่เยี่ยมเนาะไม่ได้เห็นแต่โดนน้องไอเดียใครกับ่มมาหาน้อง ยังเข่าโรงเรียนอยู่บนน้องไอเดียคุ้มมือไงพอได้แล้วคุ้มมือนี่น้่าปอสที่เป็นชาวแนะจ๊ะวข่าโรงเรียนเข่าโรงเรียนไปเป็นเด็กกันเลยข้าด้ช่างไปไปน้ำเมืองผลลูกไปยังไม่หมดไปยินน้งปลาไปินุ่มปลามีปลาอีก ในป่าอยู่ในเมืองอีกพยายามเพิ่นเพิ่นเอาผัวลูกจ้ะบ,บ,บ่ลูกพ่อโตผู้ใหญ่ผู้กบไปลำลุกลำพัวเพิ่นอยู่สวรรค์บ่โออยู่อันปักเชื้ออยู่ปักเชื้อไปอยู่เป็นเดือนพุนนะ่นละบ่บห่อเดือนแนละ้วไปกับความคิด ้องทิศก่กอมนมะเผื่อลูกเนาะเพื่อทิศได้ไปเธอหนึง่งไปไป,ไป,ปีนี้ไม่ได้ไปปีขั้นมื่อขึ้นขึ้นมาขอนี่ยขั้นเข,ขึ้นมาหาก็ได้ไปอีกเนาะว้าวโบได้เลยให้เอาผู้ใหม่เลยเอาพวกมอสือมอสายถ้าบบเม่นไอ<ห>้น้องเขาไปฮับขันเขาแล้วมันบบได้แน่นะโอ้บหโบได้ฮับไดเบาดีเอ้ย เรื่องหับมันม่ไรหับมันแบบว่าเป็นแบบเอาไปแบบธรรมดาธรรมดาแบบว่าไอ้ไน,น,อน้องน่ะได้ยุ่งเนาะตางหน่าแบบธรรมดาเนี่ยเป็นถอยเป็นความมันกระชเอมันชี่ยงยากข้าน้อเป็นมอชายมอชื่อหมจะเป็นแหละเท่าแก่และให้คนอื่นเป็นเมื่อกีวคนปกติขับมาขอมันต้องมีผู้หับขันขอ แบบไอ้ให้น้องญาติผู้ใหญ่ต้องรับกันคอว่ารับรับเป็นหนี้เป็นโทษนะว่าเั่นชะโกรธบัดบ่มีแล้วพายจีบับเป็นหนี้เป็นโทษนะมันแบบว่าคันไปบ่ดีบ่งามนี่ต้องต้องมีโทษมีโพยควายกันได้หนะความหมายหลับกับแนวนั้นมิจะพอมีแต่แม่พ่อมันน่แล้วหับพายจีบหับไอ้น้องคนบ่มีไอ,อ้น้องเนาะอือพายจีบหับมีแต่พ่อมันแล้วพอบัดทัง ทางบ้านนะมันต้องเป็นพวกลุงตาฮับเด้ทางบ้านค่อยพวกคันพวกมีพี่น้องนี่ลุงตาสิฮับเป็นบ่ฮับกับพ่อแม่เชียร์คือเก่าแล้วเชียร์คือเก่าแต่ว่าต้องต้องต้องฮับก็ต้องมาไขว่ลุงตาคือเก่ามาไขว่อแต่ว่าเป็นเมียบเอานั่นนะเป็นเมียบเป็นมาแต่ว่านนี่เนี่ยบอกว่าผักจิกาฮับหรือบ่นี่ยบอกมีไผัฮับไเมีแต่น่พอแล้วฮับจะไปฮับบอกมีไผรฮับไลย ว่ามันเป็นยากมากนะมันสิยากห็นไหมฮะโยของขยะนะใครที่ไปหับพละของเขาเนาะแนวบนแนี่ไปหาเหาชี้วัวตัวเองมันบอเป็นวัวพืชให้เขาปะจางทางนี้เจ้าก็บับเคาะของเขาจะไปหับหับเชียหับนั่นบ่ได้มีแต่ว่าเป็นอน จะกีจะการเป็นหลักฐานในเขาเท่านั้นเออได้มีแต่ในนั้นแหละหลักฐานพยานเนาะอ่หลักฐานพยานมันมีแต่ช้ำนั้นแหละเห็นได้อะนะมันว่าเรื่องลูกเจ้าบมันโมแกนปะหาแงนี่กับถ้ามีพ่อมีแม่กับเขาแม่กี่เขาแม่ละหับเนาะพ่อแม่ละหับพครจะหับถ้าม่มีพ่อมีแม่ก็เลียไปไม่มีพ่อมีแม่ละใครจะหับมีแต่ที่บ้านคลองเมืองนั่นแหละ จะเหตานั้นนะว่าเนี่ยนะก็โอ้ตามที่บ้านกองเมื่อมาเชียวชำไรเนาะอ๋อชำไรชำไรตาดแก้าขะดองก็แล้วแต่พ่อแต่แม่เขาอ๋อแค่แล้วแต่พ่อแต่แม่เขาแล้วในเมืองผมไม่อายมีน้องเลยเด้เหน้นเฮาอคือกันสมุนโขคือเฮาเนาะเฮาหมองหมอคอลูกเมางอะไรเขาตกเขาแตงหรือว่าเขาขึ้นมือยาวก้ามมือเฮือนบอกขึ้นมือเฮือนมือชาแบบนึงกันจะทานหนึ่ง อ๋อเคยชูกับแบบนึงบ่อ้าวชูก็บแบบนึงได้เบาวหลีเอ้ยอมือเง,ง,ง,งินอะนั่นอ่าชูก็ตัง้งฮ้าทำมาชูเห่าชูโหดชูวงอือกันห้องกับมือเงินอะไรแม่นอาคนของเขาเป็นคน,นเพื่นนอนๆเนาะเออก็แนีนั้นแหละคนเหาเนี่ยจะเป็นคนเขาเาขาก็มอบจิตีมชอบจีจีที่มือเขาแล้ว มอบไม้เอกว่าเออลูกคอยมาอยู่ลำเจ้าไปอดสั <c oughs> ่งงางโบงามอหจารย์จะบอกใา้ารยเจ้ชออ้อนชอนเอาลูกหลานเนาะเห็นแล้วมันชิดีเขาชวนผักลักชวนแตงบอหรือไหนอาจาร้าต้องบอกของช้อนบอกบ้อนช้อนบาได้แต่มันเกินขอบเขต บอกอะไรใจบ่ฟังแล้วก็ฮอดฟอฮอดแม่จะปวดดวตาแค่นั้นแค่นั้นเด้อโอเคนี่ลาวเฮาอมมียังมีเท่านั้นแหละเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเพิ่นว่าสิาขอขอน้องแปตแล้วมันบ่มีผู้รับพีดนะก็อกบอกบอบอมันต้องหับแล้วเนาะพ่อแม่เขาแล้วเนาะพ่อแม่เขาหับเท่าแก่ในบ้านนี่มันเป็นหลักฐาน น้ำเท่าแกในบ้านมันก็มีแหละไพ่คือกันแหละมีเท่ามีแก,เ,กเป็นหลักฐานไพ่ก็เอาเท่าแกในบ้านนี่แหละมันบ่มีหรอกเลยน้องที่ว่าสายเลือดอันเดียวมันบ่มีหรอกมีต่พ่อแต่แม่คือข่อยเนี่ก็พ่อแม่นี่ครับครับทนายก็พ่อแม่เป็นคนเชียร์คือ,คอ,คอเก่าเนาะเป็นนี่ชีโชษมาใสยนี้ไปยิ่งหมดยิ่งนี่ไปใช้บอก มันก็เอาตามนะเอาตามความคิสัยนะอเน้นๆะอันนีน้โอ้ยบ้านเมืองเขาจีไป็นรับเจ้านะั่นเจ้ามันโอ้ยไฟเป็นลาบเนี่ยมันเสียเนาะมีไรมีแต่ผู้ย,ยังยืนแล,ล้วแล้วแกแล้วเออนี่แก้วเจ้ากระดองก็แล้วแต่ครอบครัวเขาชิวบอ๊บแล้วแต่ครอบครัวเขาผู้บ,าบ่าวผูว้สาวเขาบอ๊บ อืมไอ้น้องเขาเนะาะในครอบครัวเขานะ่ะก็มหมายไปนี่บ่ไอ้น้องเขาก็มีมีที่ชอบคนเลยไอ้น้องเขามีใครม,อ,มองวหงาเลยก็ประตูนี่ก็ได้มีแต่เรียววระตูนี่นแหละ <laughs> เป็นเป็น้ยืนยัน ตาเป็นอะไรมามีแต่ผู้นี้แล้วนี่เจ้าต้องเป็นผู้ปกครองเนาะแม่นเลยผู้น้อยนี่นะผู้ท้องไร้เลยลานผู้เดียวได้หนิลานผู้เดียวเลยอ่าเจได้เลยปลาปลาได้เลยปลาปลาได้ให้หนึ่งเข้าจุกินเุมือนี่ยขอโทษเล่นหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งก็ได้แต่บอกให้หนึ่งญาตนยานขวมใส่ป่ะไม่เแต่มันขวมใส่

ลองมมเห็นบันผิดพลาดมาบาดมันความเสยมามันว่าหวได้ได้เนาะโอ้มันก็เจ็บเจ็บปวดเนี่ยาก่ได้เล้วยงอันเจ้าให้โมมีเงินมีทองโอยไม่ชอบเราพม่้องยโตมันยากพอแลนั้นนี่แหละต็็บโตมาเป็นมาถึงเลยหกโตใครเยอะ คนบ้านคอยมีคนถือเลขะ่ะ <stere> บ <ot op ort> ้านพอตู้นี่ก็มีละพอาวันเห็ดไอ้ถือเนาอเลขหกตัวเลยอ่าอะไรตัวสามร้อยปลายลาดสามร้อยหกสิบลานอือนกเลยพอตู้ชื่อวังหันก็เกือบบ่พิษชอบโตเกือบเลยเนี่ยเนาะพิษไทยชื่อเจ็ดหนึ่งมันออกแปดหนึ่งเลขหกตัวได้ เออพีทตั้งท่ายพีทตั้งท่ายพีทตัวเดียวเนาะตั้งนาทีกุดเกือบห่างเนาะเกือบเลยเกือบบุญบุญนี่แต่กำบังจะน้อยเคิงวะตอนนี้กำลังกำลังเพียงคอยังมูสันฮอดปากก็ฮอดปากที่ได้กินอยู่เนาะฮอตก็ได้ไอ้นี้ได้แลยเหนื่อยอ่ะโอเคบันทึกพี่น้องเนาะนี่แหละมาหา

หัวอยู่บ่เฮือนนี่มันหลายเป็นปีละมีหัวอยู่บ่บ่ออะไรบด้หัวหรือเบาะลิอคัาวเวลาหัวเด้อเวลาล้มมาใต้บุดซาดมาโอ้มันชาดมันชาดมันชาดเข่าทั้งนั้นเลยบอลบอลบอลอันนั้นเด้อบอลทรงอันบอลบอลบอลเด้เบาะลิโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ็ดสูงแล้วเพื่อนเฮ็ดสั้นเด้อฮะโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ทางเบาะลิแต่สิก็แรกขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดติดต่างพื่เก่าพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง